สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับ teacher ในรายวิชา วิทยาศาสตร์ วันนี้นะคะ teacher จะมาทบทวนในเรื่อง ปัจจัยที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของพืชค่ะ ก่อนอื่นเราไปลับสมองสามข้อกันก่อนนะคะ ลับสมอง number one number one ข้อที่หนึ่ง แสงมีความสำคัญต่อพืชอย่างไร กอไก่ เพื่อสร้างอาหาร ขอไข่ เพื่อความอบอุ่น ข้อที่สอง พืชต้องการแก๊สอะไรในการหายใจ กอไก่ ไนโตรเจน ขอไข่ ออกซิเจน ข้อที่สาม พืชใช้แก๊สอะไรในการสร้างอาหาร กอไก่ คาร์บอนไดออกไซด์ ขอไข่ มีเทน ถ้านักเรียนทำลับสมองทั้งสามข้อเสร็จแล้วนะคะ งั้นเรามาตรวจคำตอบกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ แสงมีความสำคัญต่อพืชอย่างไร ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ค่ะ เพื่อสร้างอาหารค่ะ ข้อที่สอง พืชต้องการแก๊สอะไรในการหายใจ ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ ออกซิเจนค่ะ ข้อที่สาม พืชใช้แก๊สอะไรในการสร้างอาหาร ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ คาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ถ้าคนไหนตรวจคำตอบเสร็จแล้วนะคะ จากนั้น underline one line ค่ะ และตั้งใจฟังสิ่งที่ teacher จะทบทวนให้ต่อไปนี้นะคะ วันนี้ teacher จะมาทบทวนในเรื่องปัจจัยการเจริญเติบโตของพืช นักเรียนจำได้หรือเปล่า ว่าปัจจัยการเจริญเติบโตของพืชมีอะไรกันบ้าง ถ้าจำไม่ได้นะคะเราไปฟังกันเลยค่ะ ปัจจัยแรกนะคะก็คือน้ำค่ะ น้ำสำคัญต่อพืชอย่างไรนะคะ ซึ่งน้ำช่วยละลายแร่ธาตุอาหารในดิน เพื่อให้รากดูดน้ำดูดอาหารไปเลี้ยงยังส่วนต่างๆของลำต้นได้ และน้ำนะคะยังช่วยให้ดินมีความชุ่มชื้น และยังช่วยในการสร้างอาหารของพืชอีกด้วยค่ะ ปัจจัยที่สอง แสง พืชต้องการแสงแดดมาใช้ในการสร้างอาหาร หรือที่นักเรียนรู้จักในคำว่ากระบวนการสังเคราะห์แสงนั่นเองค่ะ ถ้าขาดแสงแดดพืชจะมีลักษณะที่แคระแกน ใบจะมีสีเหลืองหรือขาวซีด และก็จะตายในที่สุด แสงที่พืชได้รับส่วนมากก็คือแสงที่ได้มาจากพระอาทิตย์นั่นเองค่ะ ปัจจัยที่สาม อากาศ พืชต้องการอากาศหรือแก๊สออกซิเจนสำหรับการหายใจ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สำหรับไว้สร้างอาหาร พืชนะคะจะหายใจตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งกลางวันและก็กลางคืนค่ะ ปัจจัยที่สี่นะคะที่สำคัญต่อพืชเลยก็คือดินค่ะ เพราะว่าดินเป็นที่อยู่อาศัยของพืช ดินแต่ละแห่งนะคะจะมีส่วนประกอบของธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชต่างกัน พืชจะเจริญเติบโตได้ดีถ้าปลูกในดินที่เหมาะสมกับพืชชนิดนั้นๆค่ะ และปัจจัยที่ห้า อุณหภูมิ พืชบางชนิดนะคะจะเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่มีอุณหภูมิสูง และพืชบางชนิดจะเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่มีอุณหภูมิต่ำค่ะ สรุปนะคะ การเจริญเติบโตของพืชนะคะ ต้องการปัจจัยหลายประการเลย ที่สำคัญเลยก็คือได้แก่ น้ำ แสง อากาศ ดิน และก็อุณหภูมิค่ะ ช่วงถามตอบ ปัจจัยที่สำคัญต่อพืชมีกี่ปัจจัย และมีอะไรบ้าง คำตอบก็คือ มีทั้งหมด ห้า ปัจจัยหลักค่ะ ได้แก่ น้ำ แสง อากาศ ดิน แล้วก็อุณหภูมิค่ะ น้ำสำคัญต่อพืชอย่างไร คำตอบก็คือ น้ำช่วยละลายแร่ธาตุอาหารในดิน เพื่อให้รากดูดและลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืชค่ะ พืชหายใจเวลาใด คำตอบนะคะ พืชหายใจตลอดเวลาค่ะ ทั้งกลางวันและก็กลางคืนค่ะ Topic ปัจจัยที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของพืช แบบฝึกหัดวันนี้นะคะ teacher จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำทั้งหมด สาม ข้อ จงตอบคำถามต่อไปนี้ ให้นักเรียนใส่ดอฮาร์และเขียนเฉพาะคำตอบนะคะ ไม่ต้องเขียนโจทย์ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ปัจจัยการเจริญเติบโตของพืชมีอะไรบ้าง ข้อที่สอง แสงมีความสำคัญต่อพืชอย่างไร สาม น้ำมีความสำคัญต่อพืชอย่างไร ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้ teacher นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ